เธอรู้ยังว่าเธอน่ารัก ว่าเธอสวยเกินใครทั้งหมดเลย ฉันดูเกลียดซะเหลือเกิน ฉันนายมอง บอกได้ไหมบ้านอยู่แห่งใด หรือว่าเจ้าเป็นดาวจากเมืองเหนือ หรืออีหล้าคำแพงแดนอีสาน คนสวยของเมืองภาคกลาง หรือสาวงามของเมืองใต้ ยอมรับตรงๆ เลยว่าชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอ ชอบเวลาเธอยิ้ม รู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตา ฉันเขินจริงๆ เธอทำให้ใครคนหนึ่งหลงรักเธอ ขอถามตรงๆ เลยว่าจีบเธอได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็ยินดีกันสักนิดนึง ได้โปรดอย่าเพิ่งมองผ่านไปสนคนอื่น เพราะใจทั้งใจของคนคนนี้ มันยกให้เธอเป็นที่หนึ่ง ชอบจริงๆ เจ้าเอ๋ย รักจริงๆ ล่ะเอ๋ย จะอูจะอีจะเว้าเส้นไร ชอบจริงๆ เจ้าเอ๋ย รักจริงๆ สาวเอ๋ย ต้องพูดพันหรือเธอจึงเข้าใจ
สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า พบพ้อกับบ่าวหมี บรรยากาศยามมื้อแลงช่วงค่ำๆ พี่น้อง
สบายดี สบายดีป้าลุง
ค่ำมาแฮงก็หนาวหนาวพี่น้องจ๋า มีผู้ใดแน่อาบน้ำได้นี่นี่เหรอ น้องทำอาบแล้ว ส่วนที่เหลือสิมาก็ใช้บ่ทันได้อาบ ลมก็แฮงพี่น้องจ๋า ตื่นมาค่ำมาก็พากันผิงไฟกว่าสิออกกองไฟได้ อาบน้ำแล้วก็มาผิงไฟ น้องทำอาบน้ำแล้วยังเหลือแต่คู่แฝด มาตั้งแต่เช้ายังบ่ทันได้เมือฮอดบ้านพี่น้อง ยังบ่ได้กลับฮอดถอกฮอดเถียง
มาตั้งแต่กินตะเวนบ่ทันได้ขึ้นพี่น้องเอ้ย จนกินตะเวน
มาเบิ่งด้านหลังมันพากันเฮ็ดอิหยังนี่เหรอ อ้าว ไผชวนมานั่งกอดกันอยู่นี่เหรอ
สบายดีจ้ะพี่น้อง
ฮะ
เจ้าค่ะ หนาวค่ะ หนาว
ทางหลังนึกว่าพากันเฮ็ดหยัง ทางหน้าพากันผิงไฟ เพราะทางหลังเพราะว่าปิ้งย่างพี่น้อง บรรยากาศดีดี อากาศหนาวแบบนี้บ้านเฮาเนาะ นั่ง แม่น นั่งเผาเตาปิ้งย่างกันอุ่นๆ พี่น้อง ปิ้งหยังแน่เหรอ
ลูกชิ้นค่ะ
ปิ้งไก่
อื้อหือ
ไก่ ซุปเปอร์ตีน
บุ้ยทำ บัดทางนี้เพิ่นนั่งกินเฉย บัดทางนั้นเพิ่นนั่งผิงไฟมานะแม่ มากิน ป๊าด ถ้าสาวลอยได้หยังกินฮะ
ปิ้งตีนไก่จ้า
จะกินกับกินค่ะ จะกินหยังพี่น้อง มันหนาว มันลม มันไปยังกันยากนะคะ ลงน้ำก็บ่ได้
พี่น้อง ย่าง เอา อำมาลาเป็นหยังฮะ
อำมาลาอย่ามา
มากัดกันกับหมาติ
ตีนคาคอ
ย่างตีนไก่แล้วก็ปิ้งลูกชิ้นพี่น้องจ๋า อื้อหือ นั่งกินผิงไฟพี่น้อง เอาลงมือเลยแม่ พากันนั่งหยัง
ว้าย
หึ
เอาสิเลยสิลูกชิ้น
เอากระยับเข้ามานะแม่
เข้ามาเด้อ
เข้า เข้า ฮอดเวลากินแล้วพี่น้อง
เข้ามาเด้อ เข้ามาเด้อ ข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ข้าวแลงเด้อพี่น้อง
เอาสรุปแล้วสิกินข้าวบ่นี่นะ
ข้าวปิ้ง
โอ้ย อาหารกินกับข้าว
ส้มผักหมดแล้ว
ให้บ่อยากไปกิน
แจ่วก็ส้มผักนะ
สรุปแล้วอันนี้คือเป็นอาหารกินกับข้าวพี่น้อง ปิ้งลูกชิ้นกับย่างตีนไก่ กินง่ายๆ แบบง่ายๆ มีหยังก็กินอันนั้นพี่น้องจ๋า บรรยากาศหนาวๆ เขาเจ้าว่าพายุเข้า พายุไต้ฝุ่นเพิ่นว่า
เนาะ เจ้าก็แม่น
เนาะ
มึงผ้าคือลายแท้ซะ
เอา
ครึ้มลงเด้อ
มื้อนี้แทบสิบ่เห็นอันฮอดแดด
เทิงฟ้าลาย คันยามฝนก็สิว่าเห็ดออก แล้วยามนี้อิหยังสิออก
เอา อันเห็ดบดนั่นเด้
มันออกบ่
มันน้ำหมอกตก อันช่วงที่ผ่านมามันมีแต่เริ่มออกนะตอนนี้นะ ป๊าด มื้อนี้พากันกินข้าวกับตีน
ไปเยื่องบ่
เขาไปเยื่องได้เป็นของ
ตั๊กแตนแดง
เออ เขาไปเยื่องตั๊กแตน
นี่ไปเยื่องนี่เฮือนแมวเขียวนี่
วอนตั๊กแตนหอยอยู่หั่นเด้ เอาลงมา นั่นหอย
เขาไปหาอยู่
บ่ เขาไปแต่เช้าไปหาก็ได้
ไปหายามมื้อเช้าน่ะก็ได้ กลางเว็น
ไปส่งเตียงให้ป้าเซินน่ะ ป้าเซินเอาให้ป้าคำอีกส่ง
มันหนาวเลยมันบ่
ภาพบรรยากาศยามแลงพี่น้องจ๋า กินข้าวผิงไฟอยู่กลางเดิ่น
ไปนอนสแป๊บออกมาสู้เด้อ
ที่บ้านเราหนาวแล้ว มันมีอยู่สองมื้อพี่น้องที่เงียบก่อนหน้านี้ เงียบสองมื้อแล้วอากาศบ่หนาวเนาะ แล้วก็กลับมาหนาวอีกแล้ว ทั้งหนาวทั้งลม
หนาวเด้พี่น้องเอ้ย จะอาบน้ำได้บ่คะ
ยามนี้ข่อยเยื่องบ่เป็น แต่ยามฝนตกใหม่ข่อยเยื่องเป็น
คลำเดยวจะกะเซ็นบ่อาบนะคะ
วันศีล
วันศีลเขาห้ามอาบน้ำ
วันนี้วันพระไม่อาบน้ำ <laughs> แม่นบ่เจ้ วันพระคือบ่อาบน้ำฮะ ก็เดี๋ยววันพระงดกินข้าววะ
วันพระก็จำศีล อื้อหือ
อ้าว ซิมอนคือไปนั่งลี่ไก่แท้
หนาวแฮง
บ่
เอื้อยตัวใหญ่โพดบ่
ใกล้กองไฟ
ป๊าด โตทำคือหรูหราแท้ อาหารกินมื้อไหน หึ ปิ้งตีน ลูกชิ้นก็มีแต่เป็นลูกชิ้นปลาพี่น้องจ๋า
ตีนงัดปากแล้วเขาบอกว่า
อยากกินตีนไก่
กำลังจะจอยแจ่วมันนี่แหละ
นี่ อาหารแลงก็สิกินง่ายๆ พี่น้องจ๋า แล้วก็มีถ้วยแจ่วส้มผักประมาณนั้น
นอนพี้เบิดเจ้าค่ะ คุณแม่ไปจำศีลนะคะ ยายบุญก็สิอยู่พี้
ยายบุญบ่ได้เมือ มื้อนี้นอนพี้ เพราะว่าคุณแม่ไปฟังธรรมปฏิบัติธรรมพี่น้อง วันพระใหญ่
ข่อยก็นอนพี้เมื่อคืนนี่ก็ได้ บ่ได้เมือ
เอา บ่ได้เมือบ่
เอามาละ มื้อได้
อื้อหือ พี่น้องทั้งปิ้งทั้งย่าง นั่งผิงไฟกินข้าวมาเด้อพี่น้องจ๋า มากินข้าว มื้อนี้คุณแม่บ่อยู่ อันนี้ก็สิเป็นเมนูอาหารในตู้เย็น บ่มีไปส่องเบิ่งก็เห็นแต่ลูกชิ้นกับตีนไก่ ซื้อมาเมื่อก่อน
หน้าปลารวยเด้อ
มันหนาวมันบ่บิน
หน้าปลากุ้งหน้าปลารวยเด้อ
กะเพ
นี่นะดอกเที่ยงมันจะออกมาแล้ว
นี่ก็เอาที่นะมันจะมีมันคนไทย
แจ่วยังก็เป็นอันนี้
แจ่วอัน
แจ่วปลาแดกจ้า
อื้อหือ
ส้มผักพี่น้องเอ้ย ส้มผักในสวนนี่แหละจ้ะค่ะ
ผักกาดในสวนนาง
คันรวมมิตรบ่ ส้มผักเคยเห็นสีดำ
มันให้มีเอ็ดให้น้ำนะแซ่บ
เอ็ดยิงเลยอะ
กินได้
ตีนยังบ่แหละ ออก
เอา อย่าลืมจ่งให้มือกล้องเด้อทำ
จ่งให้แม่เลย
อันนับตีนเด้อทำว่าไผกินเบิดกี่ตีนแล้ว จักตีนแล้ว
ไอ้ไส้เขาบ่ได้เห็น
เอา แสดงว่าเราบ่ได้กินบ่
แบบหลาย
เอาเบิ่งเด้อ ปิ้งนะ เดี๋ยวมันไหม้ เอาปิ้งลูกชิ้นคือบ่มีผู้กิน พากันเหมาแต่ตีน บาดนี้แซ่บตีน
หิวตีนบ่
น้องทำนานอาบน้ำเรียบร้อยแล้วแต่เว็นพุ้น เพราะว่าค่ำมาแล้วมันหนาว
มีมื้อนี้แล้วอาจจะเล่นน้องทำ
มีมื้อนี้ที่ว่าหนาวอ่ะ หนาวแฮงอีหลี ทั้งหนาวทั้งลม
จนบ่มีแดดพี่น้องเอ้ย
คือฝนสิตกนี่เนาะ มืด
โอ้ย ลุงแซงเลยครับ ลุงแซงสักเดี๋ยวงัว
อื้อหือ พี่น้องจ๋า แซ่บบ่ทำ จะซีมมึงดูลูกชิ้นน่ะมันแซ่บเยอะ
ตอนนี้กำลังหิวข้าว เมาติ
หิวข้าวบ่ได้รอ ตอนแรกคิดว่าสินั่งย่าง ปิ้งย่าง ผิงไฟไป เพราะว่าหิ้วติบข้าวลงมากิน เพราะว่าคือกินข้าวแลงแล้วเลย
ข้าวแลงแล้วเลย
อันผู้ย่างก็ย่าง เข้ากับบรรยากาศคัก เพราะว่าอากาศหนาวๆ
กินไฟกินข้าว
หลายคู่หลายคนบอกว่า หมาทำไมเยอะเกินจัง
หมาหลายเถียง
หมาสี่เถียงพี่น้อง เถียงยายลี เถียงเจ๊แหล่ เถียงยายลุน ของอำมาลา ของสาวลอย ของน้องทำ มีเบิดหมาน่ะ คือคนมาอยู่ร่วมกันกินที่นี่ หมามันก็มาที่นี่เมิดเนาะ แต่ละมื้อส่วนใหญ่ก็คนก็มากินข้าวเที่ยงอยู่พี้ อยู่พี้เป็นหลักแทบซุมื้อหั่นแหละ จนค่ำ หมามันก็เลยมาเฝ้าอยู่ที่นี่เบิดเนาะ เออ
พี่น้อง มันดีได้เลี้ยงหมาหลาย มันอบอุ่น เพราะว่าดึกๆดื่นๆน่ะ คนแถวนี้สิบ่มาแยมได้ค่ะ มันรู้มันนะคะ
เพราะฉะนั้นอำมาลาก็เลยปลอดภัย
นางอยู่เดียวนางญาตินะคะ
เพราะว่าเฮาก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หลายนะ ซุมื้อก็โจรขโมยก็มีจังซี่นะ ก็ดีอย่างหนึ่งเนาะ การเลี้ยงหมา สำหรับคนที่บ่มักหมาก็ขอโทษขออภัยมันหลายพี่น้อง แต่บางครั้งเฮาเลี้ยงหมาก็จริงอยู่ ก็ฮักอยู่ แต่บางครั้งครับ มันหลายเกินแล้วมันวุ่นวายกับเฮาเกินก็ตีคือกันพี่น้อง เออ อยากฮ้ายคือกันเนาะ ถ้ามันมาซนเฮาก็หลายก็บ่ไหวเนาะ ถ้ามันอยู่เท่ามันก็โอเคอยู่ มันบ่วุ่นวายเกิน
ยังก็ต้องอุ่นอันรักษาเอาพี่น้องเอ้ย เกิบมันบ่ได้ย่างเจ้าค่ะ
เอา หมาเอาไปสิเจ้
ไป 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 หม่องเดียวกันบ่ หม่องนึงอยู่พุ้น หม่องนึงอยู่พี้ ฮะ
สรุปอันคนที่ขโมยอันรองเท้าก็สิเป็นหมาเจ้าของพี่น้อง
หมาน้อย
มาอำลา
ก็มันกำลังคันแข้วอะนะ หอม หอม ออกมาลูก หอม
แซ่บๆ พี่น้องจ๋า อ้าว คือบ่มีผู้ย่าทำ
อย่าเถิดไปเป็นมื้อก็
ถามสิว่าเขาใช้ดูเขาอิ่มแล้วเดี๋ยวนี้ ฮะ ถามเขาดูเขาอิ่มแล้ว อันนี้รอบนี้ที่เท่าไหร่ ถามเขาดู พี่น้องหลายคนหลายคนบอกว่า เวลากินทำไมอันเฮ็ดพาเดียว ญาติกันกินแย่งกันกินจังซี่นะ
มันแซ่บ
กินอยู่เบิดมื้อพี่น้องเอ้ย รอบนี้ก็บ่ฮู้รอบที่เท่าไหร่ กินตลอดเนาะ บ่ว่าสิเป็นอาหารเที่ยง อาหารว่าง กินส้ม กินนั่น กินนี่ ปิ้งย่าง เพราะฉะนั้นเขาบ่ค่อยหิวดอก กินประจำ
ลูกแม่มากินแล้ว บ่ได้แล้วได้พี่น้องเอ้ย เมือฮอดเฮือนกินอีก
อ้าว
ยามเมือเฮือนหิวข้าวบ่
นี่ อันนี้ก็กินไปก่อนเนาะ ของบ่าวหมีซื้อมาตั้งแต่มื้อเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพุ้นละ ตีนไก่ซื้อมา 5 โล ก็ยังอยู่ ก็แบ่งทยอยกินไปเรื่อยๆ เวลาซื้อหยังมาก็บ่ได้ซื้ออย่างละโลเดียว 2 โลดอกพี่น้อง ลูกหลาย หลานหลาย ญาติพี่น้องหลาย ซื้อมาแต่ละอย่างก็ 4 โล 5 โล 6 โล 7 โล
ตีนไก่นี่ก็บ่แม่น 5 โล
เวลาเฮ็ดกินแต่ละเทื่อนะ ขนาดมื้อนั้นซื้อหมู 7 โล กินคาบเที่ยงคาบเดียวละ 3 โล เฮ็ดน้ำตก 2 โล ย่างโลหนึ่งเบิด ส่ำนั่นแหละพี่น้อง การที่มาเลี้ยงลูกหลานหลายๆ หรือว่าญาติพี่น้องหลายๆ บ่ได้ธรรมดาพี่น้อง คันบ่มีทุนอีหลีเลี้ยงบ่ได้
คาบละ 400-500
เนาะ ดีแต่ว่าอาหารบ้านเฮากะ ส่วนใหญ่เฮาก็บ่ค่อยซื้อดอก หากินตามธรรมชาติ กบเขียดปูปลา แต่ว่าซื้อแต่พวกหมู พวกของที่เฮาหาบ่ได้ ผักเฮาก็บ่ได้อึดดอก ผักก็ปลูกกินเองพี่น้อง มีสารพัดผัก แซ่บบ่ทำ ลูกชิ้นแซ่บอยู่ อันนี้สิเป็นลูกชิ้นปลา บ่แม่นลูกชิ้นหมูเนาะ แล้วแต่ผู้มัก
แซ่บจนบ่ปาก
อันที่ปากนะย่านมัน
แซ่บบ่ทัน
ย่านบ่ทัน
แซ่บจนปากบ่ได้
เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วพี่น้องจ๋า ตะเว็นตกดินเรียบร้อยแล้ว
ค่ำไว
ๆ แม่น ยามนี่ค่ำไว แต่ก็นานแจ้งอยู่ได้ 6 โมงก็ยังบ่ค่อยแจ้ง ยังมืดอยู่เนาะ ดูทรงแล้วอำมาลาคืนนี้คือสิได้ซักแห้ง เพิ่นว่าสิเซ็นไว้อีกหนึ่งมื้อ บ่อาบน้ำตุ้มห่มเซย
นี่ก็เซ็นอำมาลานะ
เอา
นอนนำโพดจะบ่นอนใกล้
อายา เอา ข้อยเราเหม็นตุยๆ นี่ คิดว่าเหม็นขี้เป็ดขี้ไก่ บ่แม่นเด้นี่ เหม็นอำมาลาเด้นี่ ข้อยว่า
เรื่องหยังคะ พ่อกับแม่เลี้ยงมาเพื่อสิใหญ่
เอามาสร้าง
เรื่องหยัง ว่า สิเอาชีวิตไปเสี่ยงกับน้ำคะ
อายา อื้อหือ พี่น้อง เห็นจ่มมุมมิมมุมมิมว่ากินข้าว <laughs> ข้าวติ๊บบักใหญ่เบิด เห็นจ่ม บ่เบิดจังใด นั่นนี่นะจักคน เฉพาะบ่แม่นอันนี้นะ คู่แฝดได้กินตั้งแต่
ข้อยเว้ายังได้ยินอยู่เนาะ
ข้อยเว้าอยู่ยันพี่น้อง
กินตั้งแต่เที่ยงคู่แฝดนี่นะ บ่ถือข้าวมาเลย มานั่งแซ่กินยังบ่ทันเมือเฮือนเนาะ
วันหยุดเขาไง
เออ มื้อนี้เป็นวันหยุดพี่น้อง เป็นวันอาทิตย์ ก็เลยอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากัน ถ้าเป็นวันจันทร์ฮอดวันศุกร์ก็สิเข้าโรงเรียนปกติ อีกอย่างก็เข้ารอบบ่ายพร้อม ตอนเที่ยงก็สิบ่ได้มากินนำ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยเห็นหน้าเด็กๆเนาะ สิอยู่พร้อมหน้ากันเฉพาะเสาร์อาทิตย์นั่นเอง เอา ทำ
ไปโรงเรียนเบิดมื้อ
มาเป็นมือกล้องข่อยเถิด ยังบ่ทันอิ่ม
ผู้ท้องน้อยก็กินได้เลย
ท้องก็เริ่มใหญ่แล้ว
เบิ่งแหน่ ข่อยแนมไปแนมมาแล้วของกินก็เบิดแล้วได้บาดนี้ ตีนไก่ก็เบิดแล้ว แซ่บโพดโพ เอาซิมอน คอนไซคือบ่ปากบ่ติ่งเหรอ บ่
เออ ไปเบิ่งมา
บ่ได้เคยเสียงปาก
ฮะ
ไปเบิ่งมากินน้ำเรื่อง
ข่อยบ่เคยเห็นซุมเจ้าออกก่อนจักเทื่อเด้ มีแต่อยู่ลากหลัง
เขาเคยเห็นเราออกก่อนเฮา
อ้าว แซ่บบ่ซิมอน
แซ่บ
แซ่บ เดือนนี้จะหักตังค์คนละ 500 บาท เพื่อซื้อกับข้าว โอ้
ออกซอยกันมา
ข่อยเริ่มสิเลี้ยงบ่ไหวแล้ว ข่อยสิเลิกจ้างแล้ว
กุ้งเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะ
บ่ซิมอน ถ้าข่อยเลิกจ้างจะสิไปอยู่นำไผ บ่
ก้นกระปู
คือคันข่อยเลิกจ้าง คือบ่ให้มาใกล้เลยเด้ แล้วก็บ่ให้มากิน กินหม่องนี้อีก
กินก็จ้าง
กินก็จ้าง <laughs> บ่กินก็จ้าง เสียเงินอย่างเดียว <laughs> เจ๊ก็เลี้ยงบ่ไหว เจ๊บอก ลูกหลานหลาย คันข่อยเลิกจ้างได้ทำ เจ้าสิไปอยู่นำไผ อยู่นำลาบ่ อยู่นำไผซะ อ้าว คือไปอยู่นำอำลา
บ่จัก
เอาเขา แล้วก็เลี้ยงแล้ววะ คันอยู่นำลาว บ่
ทั้ง
เว้าหยอกเด็กน้อยพี่น้องจ๋า มาฮอดนี้บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน พรุ่งนี้อาจจะไม่เห็นบ่าวหมีนะ เพราะว่าบ่าวหมีจะไปธุระ ไปงานเขาเจ้าพี่น้องจ๋า เนาะ อาจจะบ่ได้อยู่กับเด็กๆ อีกอย่างกับเด็กๆ กะไปโรงเรียนเนาะ
เช้านี้นอนตื่นสวย
ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
สวัสดีค่ะ